มาดูเรื่อง
เรื่องซูดาน
ซูดานกันก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับที่ทุกฝ่ายได้ร่วมมือกันนะครับตอนนี้เราพาคนไทยกลับบ้านกันมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
โดย เมื่อวานนี้นะครับนางกาญจนาภัทรโชคอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ก็แถลงว่าภารกิจอพยพคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงในซูดานนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็มีเที่ยวบินพิเศษของกองทัพอากาศโดยเครื่องบิน 430H ได้นำคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ 5 คนจากเมืองเจดดาซาอุดิอาระเบียกลับถึงประเทศไทยโดยสวัสดิภาพแล้วนะครับ ซึ่งก็มีผบ.ทอ.นะครับพลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสให้การต้อนรับพร้อมด้วยนายรุตธรรมมงคลอธิบดีกรมการกงสุลในฐานะผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศนะครับ และทั้ง 5 คนเนี่ยก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนาในวันเดียวกันนะครับจนถึงขณะนี้นะครับตัวเลขคนไทยและครอบครัวที่เดินทางออกมาจากซูดานและเดินทางกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัยเนี่ยมีทั้งหมด 218 คนครับ
ใช่ค่ะ 218 คนนั้นเป็นชุดแรก 78 คนนะคะ แล้วก็ชุดที่ 235 คน แล้วก็ชุดสุดท้าย 5 คนนี่แหละค่ะ ทุกคนได้กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ ซึ่งนอกจากการต้อนรับคนไทยแล้วกองทัพอากาศยังได้จัดให้มีพิธีรับกำลังพลของกองทัพอากาศกลับจากการปฏิบัติภารกิจจากนั้นผู้บัญชาการทหารอากาศก็ได้ให้โอวาทกับกำลังพลนะคะว่าจากสถานการณ์การสู้รบในกรุงคาทูมของซูดานทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องค่ะกองทัพอากาศได้รับมอบหมายให้สนับสนุนกระทรวงการต่างประเทศในการช่วยเหลือและก็อพยพคนไทยที่ได้รับการความเดือดร้อนกลับสู่ประเทศไทยอย่างเร่งด่วนที่สุดนะคะโดยสามารถอพยพคนไทยทุกคนที่ประสงค์จะเดินทางกลับมาตุภูมิได้อย่างปลอดภัยตามเจตนารมณ์ที่ว่า